กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ทุกคนด้วยนะครับ และที่อยู่ตรงนี้แขกผู้มีเกียรติของเรานะครับพี่ตั้มจากทาง HP นะครับคือต้องบอกว่านี่อยู่เต็มโต๊ะไปหมดเลยนี่พี่ตั้มพาอะไรมาครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ได้ครับก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ แฟนๆ NotebookSPEC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ NotebookSPEC นะครับ วันนี้ผมเอา Product ใหม่ล่าสุดนะครับ เปิดตัววันนี้แหละนะครับ แล้วก็ทุกท่านก็จะได้เห็นสเปคนะครับ ราคานะครับ แล้วมีอะไรดีๆเนี่ย วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ วันนี้เต็มโต๊ะเลยนะครับ
อันนี้ถามนิดนึงเห็นหน้ากากเห็นข้างหลังแล้วเห็นโลโก้แล้ว
ครับ
อะไรคือโน้ตบุ๊ก HyperX ครับพี่
ปีนี้นะครับจากงาน CES หลายๆ คนอาจจะเห็นข่าวไปเรียบร้อยนะครับว่าทาง HP นะครับได้ทำ Master Brand Gaming ใหม่นะครับโดยใช้ HyperX เป็น Master Brand เนาะ Gaming HyperX เรารู้อยู่แล้วมีทั่วหูฟังคีย์บอร์ด Gaming Gear นะครับแต่จะไม่มีฮาร์ดแวร์นะครับฮาร์ดแวร์ก็จะเป็น
พวกเกมทั้งหลาย
Omen นะครับที่จะทำ laptop เดสก์ท็อปแล้วก็ Display นะครับในส่วนของฮาร์ดแวร์วันนี้ Omen ไม่ได้ไปไหนนะครับ Omen ยังอยู่ แต่ Omen เนี่ยจะวิ่งเข้ามาเป็น Family เดียวกันกับ HyperX นะครับ
อืม
ข้อดีนะครับมันมีหลายเรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับ ทีมงาน HyperX เองนะครับ แล้วก็ทีมงานของ Omen เองเนี่ยเข้ามารวมกัน ได้คิดพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยเอาจุดดีของแต่ละคนแต่ละฝั่งเนี่ยเอาเข้ามารวมกัน มันเลยถือกำเนิดวันนี้เนี่ยเป็นโน้ตบุ๊ก laptop รุ่นแรกของทาง HyperX ขึ้นมา
อื
ผมบอกเลยว่าดีเด็ดจบครบซื้อเลยคุ้มแน่นอนครับ
ม บอกสั้นๆง่ายๆมันก็คือ Omen 16 ที่เพื่อนๆน่าจะยังมีครอบครองกันอยู่นั่นแหละนะครับแต่เพียงแต่ว่าเปลี่ยนนะครับใช้ชื่อด้วย HyperX แทนนั่นเองนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะคุ้นชินว่า
ครับ
HP กับ HyperX เนี่ยก็อยู่ในเครือเดียวกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่เปิดมาทั้งหมด 3 รุ่นเลยคือต้องบอกก่อนว่าปีนี้ CES เปิดมาทั้งหมด3 line up ครับผมพี่ตั้มมี line up ไหนบ้างครับ
ครับก็อย่างที่เราเห็นนะครับอยู่ตรงหน้าแล้วนะครับ HyperX Omen 15 นะครับ อันนี้คือเป็นตัวแรกที่จะมาเปิดตัวแล้วก็วางจำหน่ายในประเทศไทยณวันนี้แหละจะเริ่มจำหน่ายแล้วนะครับ ก็ในอนาคตที่จะเข้ามาใกล้ๆเนี่ยก็จะเป็น HyperX Omen 16 นะครับ ตัวสุดท้ายนะมันจะเป็นตัว Super Premium เลยนะครับ ก็คือ HyperX Omen Max 16 นะครับ หลายๆคนเห็นแล้วโอ้โห TPP กระโดดจากปีที่แล้วนะครับ 250 วัตต์ ปีนี้กระโดดไปที่ 300 วัตต์ TPP คือโหดมากนะครับ โหดมากๆครับ
โอ้ คือที่เรียกว่ากินไฟโคตร
300 วัตต์ TPP คือโหดมากนะครับ โหดมากๆครับ
โอ้ คือที่เรียกว่ากินไฟโคตรแหละแต่ว่านะแรงโคตรแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นว่าวันนี้ไฮไลท์ของเราครับที่อยู่ตรงนี้ก็คือ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
HyperX Omen 15 นะครับซึ่งเป็นไฮไลท์น้องใหม่ที่เปิดตัวในปีนี้ด้วยนะครับพี่ตั้มทำไมต้องเป็น
ครับ
15 ครับคือปกติแล้วเนี่ย Omen ก็จะมีแต่ตัว 16 แต่ว่าปีนี้มีตัว
16 นิ้วครับ
15 ด้วย
ครับ ต้องบอกว่าเทรนด์ของตลาดนะครับ สมัยก่อนผู้ใช้ gaming laptop เนี่ยจะมีไซส์ที่ใหญ่ มันเริ่มจาก 17 นิ้วจุด3ก่อน แล้วก็ค่อยๆเล็กมาอยู่ที่ 16 มันก็จะมี 15.6 ซึ่งเป็นไซส์มาตรฐานซึ่ง
อืมใช่
15.6 เนี่ยเป็นขนาด panel ที่ครองตลาดสูงที่สุดนะครับ แต่วันนี้เทรนด์ตลาดเนี่ยมันจะเริ่มไปที่เน้นเรื่องพกพามากขึ้น ไซส์ที่ขนาดเล็กลงมากขึ้น ฉะนั้นเนี่ย gaming notebook ที่เป็นไซส์ย่อมเยาเล็กลงมาเนี่ยเริ่มเป็นเทรนด์ที่เข้ามา เราก็เลยคิดที่จะทำ
อืม
gaming laptop ไซส์ที่ 15 นิ้ว แต่ว่าไม่ใช่
อืม
15.6 นะครับ ตัวนี้เป็นไซส์หน้าจอนี่อยู่ที่ 15.3 เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวบอดี้อะไรพวกนี้มันจะมีขนาดเล็กแล้วก็กระทัดรัด แต่สิ่งสำคัญสิ่งที่อยู่ข้างในมากกว่าว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใน
โอ้ดีพูดแบบ
นะ
spicy spicy คือต้องเอางี้ดีกว่า คอนเซปต์ของตัว HyperX Omen 15 เนี่ยคืออะไรครับ
ครับ ง่ายๆเลยครับ จริงๆ HyperX เนี่ยเป็น character หรือปรัชญาของเขาเนี่ยเขาคือ
อืม
Pro Player ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอยากจะทำเนี่ยมันจะต้องมาจากผู้ใช้งานอยากได้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Pro Player ถ้าพูดถึงเกมเมอร์สิ่งแรกที่เราจะซื้อ PC Hardware สักเครื่องหนึ่งเนี่ยเรื่องแรกคือเรื่องของความแรง
อ๋อ
แน่นอนเลยเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยคอนเซปต์เนี่ยยึดอยู่ที่ความแรงก่อน แล้วเป็นความแรงที่เป็น
ครับ
end to end คำว่า end to end คืออะไร เมื่อไหร่ที่เราเปิดเครื่องปุ๊บ ครั้งแรกที่เราสัมผัสคีย์บอร์ด เราจะนับเริ่มตั้งแต่จุดนั้น แรงแบบครบวงจรเป็นยังไงเดี๋ยวจะผมอธิบายให้ดูนะครับ
อ๋อ
เรื่องแรกก่อนเลยคือ High Power
อื ม
High Power เครื่องนี้มาพร้อมกับตัว Power TPP หรือย่อมาจาก Total Power Performance อยู่ที่ 170 วัตต์ ถือว่าสูงมากนะครับ ถือว่าสูงมาก มาพร้อมกับการ์ดจอเนี่ย 5060 แล้วก็ 5070 หลายๆคนบอกว่าการ์ดจอเนี่ย TGP เท่าไหร่ตัวนี้
อืม
ในเมื่อ TPP เนี่ยอยู่ที่ 170 วัตต์ ตัวนี้ Max TGP นะครับ Max TGP ก็คือ 115 วัตต์
อืม
ถ้าพูดถึง power ภาพรวมของตัวเครื่องเนี่ยสูงนะครับ TGP ก็ให้ที่ Max นะครับ
อืมเต็มที่
แต่ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งขาดไม่ได้นะครับ Gaming Desktop เนี่ยหัวใจสำคัญนอกจาก CPU GPU ที่แรงแล้วเนี่ย Power Supply ต้องดีต้องมีขนาดที่ใหญ่จ่ายไฟเพียงพอ
ต้อง
ฉันใดฉะนั้นครับวันนี้ Gaming Laptop เนี่ย Power Supply ของ Laptop ก็คือ Adapter นะครับ ตัวนี้ให้ Adapter ขนาดใหญ่มาครับ
อืม
อยู่ที่ขนาดใหญ่ความจุนะความวัตต์นะไม่ใช่
ความจุความจุความไม่ใช่แบบใส่
ไซส์ใหญ่นะ
<laughs> พอใส่กระเป๋าเจ็บหลังแน่นอน
อยู่ที่ 280 วัตต์เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าเรื่องของ
อืม
power ตัวนี้ความแรงของเครื่องนี้เนี่ยไว้ใจได้สบายหายห่วงแน่นอนครับ
ทีนี้มีอะไรบ้างครับนอกจากเรื่องของความแรงครับ
ก็ถ้าพูดถึงความแรงทุกคนก็จะกังวล โอ้โห
อ่า
เครื่องแรงแล้วระบบระบายความร้อน
ร้อนร้อนแน่นอนอันนี้ร้อนแน่นอน
ร้อนโอ้โหพี่ตั้มร้อนแน่นอนเนี่ยพี่ตั้มจัดมาแรงขนาดนี้ร้อนแน่นอน
อ่า
ต้องบอกว่า HyperX นะครับ รุ่นนี้เนี่ยได้ร่วมทำงานกับทาง Omen หลาย ๆ ตัวนะครับ เอาฟีเจอร์จาก flagship ของเรานะครับ ตัว Omen Max เนี่ยเข้ามาอยู่ในตัวนี้นะครับ เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าผู้ใช้งานตัวนี้สามารถรีดประสิทธิภาพได้เต็มที่นะครับ ต้องระบุนิดนึงนะครับ 170 วัตต์เนี่ยลูกค้าเนี่ยสามารถ overclock ได้ด้วยตัวเอง หรือจะปล่อยเป็นแบบ
อืม
manual ก็ได้นะครับ ลูกค้าสามารถเข้าไปปรับ clock speed ปรับได้ทุกอย่างนะครับ
อืม
ที่ตัวเมนูด้านนี้ได้เลยเนาะ
อ๋อ ก็คือปรับผ่านตัว Omen Gaming Hub คือ
ใช่ครับ
อยากได้แรงปรับได้เอง ปรับได้เองแบบ manual หรือ Undervolt เน้นความเย็นแต่ได้ประสิทธิภาพที่คงที่ก็ทำได้นะอิสระอีกด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็บอกนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว Omen เนี่ยคือสำหรับสาย OC เนี่ยตอบโจทย์มากๆแล้วก็ที่สำคัญนะ มาพร้อมกับเรื่องของความแรงชุดระบายความร้อนผมแอบเห็นแล้วข้างๆนี้ตรงนี้
ข้างๆอ่ะเดี๋ยวเราโชว์เลยนะ
ผมอยากรู้นี่โชว์เลยดีกว่า เพราะว่า
โอเคมาแล้ว
ด้วยความที่Total Power เขาปรับสูงขึ้นในทุก line up เลย แล้วชุดระบายความร้อน ปีนี้มีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้นด้วย อันนี้พี่ตั้มตัวนี้จะเป็นชุดระบายความร้อนของตัว HyperX Omen 15 เนาะ
ใช่ครับ
ทีนี้มีอะไรที่เป็นจุดเด่นบ้างครับ
โอเคครับ ก่อนที่ไปจุดเด่นต้องบอกว่าสิ่งที่เปลี่ยนละกันนะครับ ถ้าเป็น Omen 16 ปีที่แล้วเนี่ยเราเห็นเนี่ยเข้า 2 นะครับ หมายถึงว่าความร้อนความเย็นเนี่ยเข้า
อืม
2 ที่ใต้เครื่องด้านนี้นะครับ แล้วออก 4 คือด้านนี้ แล้วก็ด้านข้างออก 4 แต่รุ่นนี้เข้า 2 ออก
อืม
2 มันดียังไงเข้า 2 ออก 2 นะครับ ข้อดีของคอนเซปต์นี้คือเราสามารถรีดนะครับ อุณหภูมิหรือความร้อนที่อยู่ในตัวเครื่องเนี่ยออกด้านหลังตัวเครื่องได้เร็วมากๆนะครับ แถมเรายังดีไซน์นะครับ เรื่องของตัว ครีบตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นทิศทางลมนะครับ บังคับลมเนี่ยให้ออกหลังตัวเครื่องได้เร็วที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความร้อนที่จะเกิดจากตัวเครื่องนะครับ มันก็จะถูกเป่าออกด้านหลังใหญ่ได้อย่างรวดเร็ว การถ่ายเทความร้อนมันถึงจะทำได้ดีนะครับ
อืม
และที่สำคัญนะครับมีการอัปเกรดหลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พัดลมนะครับเป็น 12 โวลต์นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ heat pipe เนี่ยขนาดใหญ่ชุด vent นะครับก็คือตัว ชุดระบายความร้อนที่ครอบเนี่ยก็เป็นไซส์ที่เป็นสเกลที่ใหญ่นะครับ แล้วก็ความหนาเนี่ยหนาด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ใหญ่อย่างเดียวยังหนาด้วยนะครับ
อืม
แวะกลับมาเรื่องของชุดระบายความร้อนนิดนึงนะครับ จริงๆเนี่ยพัดลมตัวนี้เราใช้ระบบ Fan Cleaner ทำความสะอาดได้ด้วยตัวเอง
ที่อยู่ในตัวท็อป
ปกติอยู่ใน Omen Max แล้วก็อยู่ใน
Omen Max
Intel แต่วันนี้ทั้ง Intel และ AMD เราเอาฟีเจอร์นี้เข้ามาใส่ที่ Omen 15 แล้ว
อ่า
Fan Cleaner หลายๆ คนใช้งานเป็นนานๆเนี่ยฝุ่นเริ่มจับตรงนี้จับต้านตัวเครื่อง มันทำให้ performance ตัวเครื่องเนี่ย drop ลง อันนี้เราเลี่ยงไม่ได้แล้วเราไม่รู้ด้วยนะครับ เพราะว่าฝาเครื่องมันปิดอยู่ เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราเปิดฝาเครื่องดู
อ๋อ ตอกแกะ อืม
นะครับ
ทีนี้มีอะไรอีกบ้างครับพี่ตั้ม
ครับก็ภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็น cooling system ที่เอาอยู่จริงๆ เรื่องของวัตต์ที่เพิ่มขึ้นให้อะแดปเตอร์ Max TGP ต่างๆ ผมบอกเลยว่า test แล้วเอาอยู่สบายนะครับ เพราะว่าเราถูกออกแบบมาให้รองรับเรื่องของ performance โดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับ
อืม
ก็จะเป็นเรื่องของอันนี้เป็นเรื่องของระบบระบายความร้อนนะครับ
อืม
ต่อไปเรามาดูเรื่องของ ความเร็วกันดีกว่า
ความเร็วดีกว่า
วันนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะว่า end to end คืออะไรนะครับ เครื่องแรงแล้วนะครับ ระบบระบายความร้อนดีแล้วเนี่ย เวลาที่เรากดปุ่มคีย์บอร์ดลงไป 1 ครั้งนะครับ นึกภาพนะหลักการทำงานเนี่ยเรากด 1 ครั้ง มันก็จะส่งสัญญาณคำสั่งไปที่ CPU CPU ก็จะประมวลผลส่งไปที่ GPU GPU ประมวลผลเสร็จปุ๊บ ส่งไปที่ Display หลักการมีอยู่แค่นี้ ทีนี้เครื่องแรงเนี่ยการประมวลผลในภาคของฮาร์ดแวร์เนี่ยมันเร็วแล้ว
อืม
แต่เรากดไปแล้วเนี่ยคำสั่งจากที่เรากดเนี่ยไปที่ CPU ประมวลผลเนี่ยทุกวันนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 4 millisec
อืมก็ถือว่าก็ยังช้าอยู่นะจริงๆก็ยังช้าอยู่ 200
ก็ประมาณ 250 เฮิร์ตซ์
210 เฮิร์ตซ์
ตัวนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นครั้งแรกหรือเปล่า เพราะว่าผมก็ไม่ได้หาข้อมูลในตลาดมากแต่ผมเชื่อว่ามีน้อยถึงมีผมอาจจะเป็นรุ่นที่เป็น
อืม
High End เลยนะครับ
อืม
ตัวนี้คีย์บอร์ด 8K Polling Rate
โอ
สุดๆนะครับ
้
ตัวนี้สุดๆนะครับข้อดีของมันคืออะไรที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับ
my god
เมื่อไหร่ที่เรากดปุ่มปุ๊บนะครับ การประมวลผลส่งคำสั่งเนี่ยความเร็วมันอยู่ที่ 8,000 เฮิร์ตซ์นะครับ หรืออยู่ที่ 0.125 millisec
อืมก็ถือว่าไวมาก
นึกภาพง่ายๆฮะถ้าเรากดคีย์บอร์ดแบบปกติเนาะประมาณ
คือ จึ๊บ
4 millisec ก็นับไปเลยกดปุ๊บ
อ่ะนับไปเลย
1 2 3 4 CPU ประมวลผลปุ๊บ ยิงตุ้ม
ปึ้งส่งไปอืม
อันนี้คือคีย์บอร์ดปกติ แต่ถ้าเป็นตัวนี้กดปุ๊บ ยังไม่ทันเลย ประมวลผลแล้วยิงปั้งแล้ว
ยังไม่ทันแล้ว ไปแล้ว
นี่คือข้อดีหลายๆ
อืม
คนอาจจะมองข้ามนะ อันนี้ HyperX ต้องบอกว่าฉลาดมาก ที่พยายามเอา Key Selling Point ตัวนี้เนี่ยที่ปกติอยู่ในคีย์บอร์ดแยกของเดสก์ท็อปเนาะ
อืมแยกอืม
เอาเข้ามาใส่ตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆ คนเนี่ยใช้ตัวนี้ในการเล่นเกมเนี่ยเรียกได้ว่า perfect เลยจบเลย
โอ้โห
ไม่ต้องไปต่อคีย์บอร์ดแยกแล้ว
เทพเทพกว่าคีย์บอร์ดแยกด้วยซ้ำคือพวกสายเกม competitive เนาะพวก Valo PUBG แล้วพวกเนี้ยการกดอ่ะแล้วมันตอบสนองได้เร็วกว่าคีย์บอร์ดปกติอ่ะแค่เสี้ยววิอ่ะเสี้ยว millisec อ่ะ มันก็ตัดสินผลแพ้ชนะได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเนี้ยเราที่สำคัญนะ ที่ประหลาดใจมาก 8,000 polling rate ของคีย์บอร์ดอะทุกรุ่นนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะตัวท็อปอันนี้คือของดีที่ผมว่าโคตรแจ่มนะครับ
แล้วก็สิ่งที่ปรับนะครับก็คือ Layout ของตัวคีย์บอร์ดนะครับ
อืม
ก็ถ้าสังเกตดูนะครับ
อ่า
ปุ่ม Arrow Key เนี่ยก็จะเป็นไซส์ที่เป็น full size แล้ว
อืม
ก็คือจะมีขนาดใหญ่แล้ว หลายๆ คนที่ ไม่ใช่หลายๆคนเนี่ยทีมงาน HyperX ดีกว่า เห็นคีย์บอร์ดของ Omen 16 เราบอกว่าต้องปรับ Layout ยังไงก็ต้องปรับ เพราะว่าตัว Arrow Key ตรงนี้ครับไซส์เล็กเนี่ยไม่โอเคต้องเป็น
มันกดยาก
full มันต้องเป็น full size หลาย
อืม
ๆ เกมเนี่ยก็ต้องพึ่งปุ่มที่เป็น Arrow Key ตรงนี้นะครับ
อืมใช่
เรื่องที่ 2 ที่ปรับก็คือเรื่องส่วนที่เป็น Layout ตรงนี้ ปกติเราจะเห็นไฮไลท์ WASD นี่คือ Basic และ Standard เลยนะครับ WASD แต่ว่าตัวนี้เนี่ยปรับไฮไลท์นะครับก็คือ QWERASDF ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมตัวนี้
อ่า
เพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นสาย MOBA หรือสาย action ต่างๆเนี่ยตัวนี้สามารถไฮไลท์แล้วก็รองรับการเล่นอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ
อืมแล้วในเรื่องของตัวไฟ RGB ครับพี่ตั้ม
โอเคครับเป็น 4 โซนนะครับแต่ไม่ใช่เป็น 4 โซนแบบ
โฟโซน
1 2 3 4 แบบนี้เนาะ
อืม
ภาพรวมคีย์บอร์ดจะเป็น 3 โซน แต่โซนที่ 4 คือช่วงเซตนี้นี่
อ๋อคือบริเวณตรงนี้
ก็มาดูเรื่องของสเปคจอกันก่อนดีกว่านะว่า วันนี้เนี่ยที่เราเปิดตัวแล้วก็ขายเนี่ยจอเป็นสเปคอะไรบ้างนะครับ ก็ลองพยายามเลือก ตัวท็อปมาให้นะครับตัวท็อปมาให้ตัวนี้
อืม
15.3 นิ้วนะครับ ความresolution นะครับ 2.5K นะครับหรือ 2560 x 1600 เนาะ
1,600
refresh rate เท่าไหร่นะครับ standard อยู่ที่ 144 Hz 165 ตัวนี้ให้อยู่ที่
165 165 เออ
180 Hz นะครับ
โอ้โห
แล้วก็ตัว refresh rate เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสภาพการใช้งานจริงนะครับ หรือเราจะเซต manual อยู่ที่ 180 Hz ก็ได้นะครับความหมายคือสมมุติเราใช้งานเอกสาร
อืม
60 Hz ก็พอ
ก็60 เฮิร์ตซ์นิ่งๆประหยัดพลังงานอืม
ก็ปรับได้นะครับ หลาย ๆ เครื่องเนี่ยปรับไม่ได้คือ fix เลยแบบไหนก็คือ fix เลย ข้อดีมันคือเราสามารถประหยัดพลังงานเวลาที่เราใช้ตัวเนี้ยด้านนอก เพราะตัวจอเนี่ยก็กินไฟไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยตัว Eye Care นะครับเป็นเวอร์ชัน2.0 นอกจากแรงนะครับ
อืม
refresh rate สูงแล้วนะครับ Eye Care ยังถนอมสายตาด้วยนะครับ
ถนอมสายตาสุขภาพดวงตานะเพราะว่าแสงสีฟ้าเออค่าสีอืม
อ๋อลืมค่าสีตัวนี้ 100% sRGB นะครับ
อ่า
ไม่ว่าคุณจะใช้งานเล่นเกม หรือใช้งานตัดต่อแบบทั่วไป ตัวนี้ก็จะรองรับนะครับ
Photoshop แต่งรูปอะไรพวกเนี้ยได้หมดเลยทีเนี้ยผมถามนิดนึงเพราะว่าอันเนี้ยมีคนถามแน่นอน
ครับ
จอ OLED สะท้อนไหมเพราะว่ามันเป็น pain point มากๆที่ต้องถามเลย
โอเคก็คำถามดีครับ เพราะว่าผมก็ใช้ OLED ตัวเก่าอยู่สะท้อนเหมือนกันนะครับ
อืม
ก็ ใช้ไม่ ประสบการณ์ไม่ดีครับต้องบอกเลยว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าการสะท้อนของ
อืม
OLED เนี่ยสร้างปัญหาในชีวิตประจำวันผมค่อนข้างมากนะครับตอบคำถาม
อืม
ตัวใหม่ เป็นแบบไม่สะท้อนนะครับ เป็น Anti Glare OLED นะครับ
เป็น anti-glare ด้วย
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่แก้ปัญหาสิ่งที่ user เนี่ยเจอ ซึ่งไม่ใช่ผมคนเดียวผมเชื่อนะครับหลายคนอาจจะ มีความสุขกับการใช้ OLED นะครับ แต่สิ่งที่ เราต้องแลกกันมันมาเนาะเพราะว่า
อืมใช่
ช่วงเทคโนโลยีแรกๆเนี่ย OLED มันก็จะเป็นเรื่องของจอสะท้อน
จอสะท้อนจอเบิงจอเบิร์น
แต่ปีนี้ครับแต่ปีนี้ ตัวที่เป็น HyperX Omen ทั้งหมดไม่ว่าจะ 15 16 หรือ
ตัวท็อป
ตัวท็อปนะครับ ตัว Max 16 เนี่ย OLED เป็น Anti Glare ทั้งหมดนะครับ
โอเคก็เอาเป็นว่าณตอนนี้นะสบายใจได้ระดับหนึ่งแต่ว่า ไม่สะท้อนจริงแท้แค่ไหนรอดูรีวิวเต็มละกันนะครับ
ครับ โอเค ผมจะเบากว่า น้องเขานะครับ เพราะว่า
อ๋อใช่
ตัวนี้จริงๆเนี่ย ถ้าเราดูนะครับขออนุญาตเทียบ
นี่ผมเทียบวางเทียบเลยนี่
ถ้าเราดูนะครับ ตัวที่ผมถืออยู่นะครับ เป็นตัวซีรีส์ Thin นะครับซีรีส์ Thin นะครับ ไม่ใช่เป็นตัว Performance นะครับ วันนี้ผมเปิดตัวทั้งหมด 2 แพลตฟอร์มด้วยกัน 1 ก็คือ Performance 2 ก็คือ Thin นะครับ ก็จะมีน้ำหนักที่เบากว่า แล้วก็มี
ไซส์ที่บางกว่า
ไซส์ที่บางกว่านะครับ
เออ
แต่แน่นอนครับสิ่งที่ตัวนี้กับตัวนี้ต่างกันคือตัวนี้ บ้ามหาโหดนะครับ เรื่องของ
เน้นแรงตัวนี้เน้นแรง
เน้นแรงนะครับ ตัวนี้จะเน้นเรื่องของ balance มากกว่านะครับ เราอาจจะเจอ
เน้น
TGP ที่ไม่ได้ Max TGP นะครับ
ไม่สูงมาก
แต่ความ balance มันก็มีความสำคัญกับ User บางคนที่อยากได้ Gaming Notebook สักเครื่องหนึ่งที่ประหยัดไฟใช้งานแบบไม่มีอะแดปเตอร์ได้นานๆ
พก
ก็ตัวนี้นะครับแนะนำ
แล้วก็จะตอบโจทย์ก็เอาเป็นว่าโอ้ยมีตัวเลือก2ตัวด้วยนะก็คือสายบางเบาเน้นพกพาเงี้ยเน้นออกไปทำงานนอกสถานที่กับเน้นแรงเน้นเกม
ครับ
Triple A
ครับ
ตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับทีนี้เรื่องของวัสดุเนี่ยการันตีหายห่วงเพราะว่าตัว
ครับ
HyperX Omen 15 เนี่ยก็เป็นวัสดุที่เป็น Military Standard ก็คือรองรับเกรดวัสดุแบบทหารอีกด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องของความแข็งแรงทนทานโอ้โหจัดเต็มอย่างแน่นอนตามสไตล์ของ
ครับ
Omen ที่เราคุ้นชินกันอยู่แล้วนั่นเองนะครับทีนี้อบประกันไม่พูดไม่ได้
ครับ มันมีทั้งหมด 4 แบบนะครับ ตัวนี้ประกัน 2 ปีแบบ on-site นะครับ ขอให้คุณมีเลขที่บ้านเราวิ่งรับประกันให้นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่บนเกาะ หรือจะอยู่ในที่แบบลึกลับอะไรก็แล้วแต่คุณมีเลขที่บ้านเราวิ่ง on-site เข้าไป support คุณให้ถึงที่นะครับ แล้วก็ 2 ปี Smartfren นะครับ call center 24 ชั่วโมง 7 วัน ไม่มีวันหยุด คุณมีปัญหาเมื่อไหร่กี่โมงก็แล้วแต่สามารถโทรเข้า
ปรึกษา
call center ได้เลย และเป็นภาคภาษาไทย คุณไม่ต้องไป speak English นะครับ เรามีคนไทยรับสาย เรื่องที่ 3 นะครับ ประกันอุบัติเหตุ 1 ปีเต็มนะครับ 1 ปีเต็ม ปีแรกนะครับ 1 ปีแรกนะครับ
1ปีแรก
อันสุดท้ายนะครับก็ เหมือนเดิม เช่นเคยประกันดีๆ แบบนี้อยากมอบสิทธิพิเศษให้ทุกคนนะครับ ก็คือ keep clean keep cool นั่นเองนะครับ บริการล้างเครื่อง เปลี่ยนซิลิโคน on site ถึงบ้าน 2 ปีเต็มปีละ 1 ครั้งนะครับ
โอ้ มีเสียค่าบริการไหมพี่
ไม่มีครับ
โอ้โหก็คือไปถึงบ้านแกะทำความสะอาดให้ฟรีด้วยโอ้โหคือต้องบอกว่าซีรีส์
ฟรีครับ ครับ
HP ที่ผมรีวิวมาประกันเขาค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนั่นเองนะครับทีนี้
ครับ
ราคาพี่ตั้มสำคัญมากเพราะว่า
ครับ
ปีนี้เนาะเราเจอวิกฤตการณ์แรมขาดตลาดนะ
ครับ
Data Center AI อะไรพวกนี้มันกำลังมาแรง
ครับ
ของเนี่ยราคาจะแรงไหม
โอเค
ราคาเนี่ย
พูดถึง Industry ก่อนนะครับ ที่เป็นฮาร์ดแวร์เรื่องแรมเนี่ยเราเจออยู่แล้วเราได้รับเสพข่าวกันอยู่แล้วว่าแรมมันขึ้นราคานะครับ นั่นส่งผลโดยตรงกับ PC ฮาร์ดแวร์ทั้งหมดที่มีการปรับราคาขึ้นนะครับ แล้วก็รวมถึง component อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น SSD หรือจะเป็นเรื่องของ GPU ต่างๆเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ราคาเนี่ยที่เราเห็นนะครับ วันนี้ กับอนาคตเนี่ยผมบอกได้เลย แพงขึ้นเรื่อยๆ แพงขึ้นเรื่อยๆ วันนี้เราอยู่ในจุดที่ขึ้นมาแล้ว step หนึ่งนะครับ step หนึ่งแต่ผมทิ้งไว้เลยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเนื่องจาก Welcome เนาะ Family ใหม่
อ่า
นะครับ Welcome Family ใหม่ครับ
น้องเล็กน้องเล็ก
สำหรับ HyperX Omen 15 นะครับ ผมเลยอยากมอบสิทธิพิเศษให้กับเกมเมอร์ทุกคนนะครับ ที่วันนี้เนี่ยกำลังตัดสินใจหรือชั่งใจว่าจะซื้อ gaming notebook รุ่นใหม่อะไรดี ผมแนะนำ HyperX Omen 15 รับรองเลยว่าคุณจะจบครบซื้อแล้วคุ้มใช้งานได้ยาวๆ และสิทธิพิเศษสเปคเป็นอะไร เราไปชมกันครับ
สำหรับเรื่องของราคานะครับประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วเรียบร้อยนะครับและพร้อมวางจำหน่ายทันทีในวันนี้เป็นต้นไปนะครับสำหรับตัวเริ่มต้นของ HyperX Omen 15 นะครับเริ่มต้นเนี่ย CPU จะเป็น Intel Core i5 14450HX และการ์ดจอ NVIDIA RTX 5050 นะครับในราคาโปรโมชั่น 49,990 บาทนะครับและสำหรับอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นการ์ดจอ NVIDIA RTX 5060 นะครับราคาโปรโมชั่นก็จะอยู่ที่ 43,990 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็สเปคท็อปสุดสำหรับ HyperX Omen 15 นะครับเขาก็จะมีตัว Intel Core i7 14650HX ให้เลือกด้วยนะครับแล้วก็การ์ดจอที่จะเป็น NVIDIA RTX 5060 นะครับราคา 46,990 บาทนะครับซึ่งก็จะเริ่มวางจำหน่ายในเดือนนี้นั่นเองครับและราคาที่ผมบอกไปนะครับเป็นราคาสิทธิพิเศษโปรโมชั่นนะครับสำหรับคนที่สั่งซื้อในระยะเวลาที่จำกัดนะครับก็ลดสูงสุด 3,000 บาทในทุกรุ่นเลยนั่นเองนะครับก็ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์เดือนหน้าครับราคากับสเปคน่าจะเห็นกันมาแล้วคือต้องบอกว่าเปิดตัวพร้อมขายทันทีครับซื้อก่อนคุ้มก่อนนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยนะว่าหลังจากนี้ราคาไม่ใช่เล่นๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจกับตัว HyperX Omen 15 นะครับสเปคเนี่ยเขามีตัวเลือกให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับหรือว่าใครอยากจะรอเฟดตัวหน้าจอ OLED นะมาแน่นอนนะเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเก็บตังค์รอได้นั่นเองเอาเป็นว่ารอดูรีวิวเต็มละกันนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเจ
ครับ
NotebookSPEC นะครับแล้วก็พี่ตั้มจากทาง HP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ